สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ สิบสาม สิงหาคมแล้วนะคะ สองห้าหกหก นะคะ ให้กับคนทั้งเจ็ดวันเกิดเลยนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์สามใบ คนวันอาทิตย์มาเลยค่ะ คนวันอาทิตย์มีหกถ้วยนะคะ มีสิบไม้เท้านะคะ มีเมจิเชียนนะคะ เขาบอกคนวันอาทิตย์วันนี้นะคะนะ มีการดูแลบริวารเป็นอย่างดี วันนี้อาจจะมีเรื่องของภาระหน้าที่ที่เหน็ดเหนื่อยสักนิดนึง แต่ว่าคุณทำได้นะคะนะ เอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะ แถมยังมีบริวารคอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ อะไรก็สำเร็จได้ดีนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงคนวันอาทิตย์นะคะ นะ คุณแม่คิดถึงหรือเปล่านะ ติดต่อหาคุณแม่หน่อยนะคะ มีผู้หญิงคนนึงคอย support ให้กำลังใจนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะนะคะแล้วก็เขาก็คงจะห่วงหาอาทรแล้วก็แคร์ความรู้สึกของคุณอยู่ คุณลองติดต่อหากลับหาเขาสักนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์สามใบนะคะ คนวันจันทร์สามใบ มีเด็กถือเหรียญนะคะ มีห้าเหรียญอีกนะคะ แล้วก็มีโอแม่นางถือเหรียญนะเขาบอกว่าคุณเนี่ยนะห่วงแหนสตางค์อยู่งกอยู่เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้มันมีเรื่องต้องจ่ายแล้วคุณขานะคะ หรือบางคนอาจจะได้เงินมาน้อยนิดนึงแต่จ่าย ซะเยอะเลยนะ ได้เงินมาแบบเด็กๆแต่จ่ายแบบผู้ใหญ่อะ <laughs> นะคะนะ รายจ่ายมากกว่ารายรับอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ระวังเรื่องของการเงินนิดนึงนะนะคะ ไม่ค่อยสู้ดีนะคะ อาจจะมีรายได้เข้ามาบ้างแต่รายจ่ายมันเยอะนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อยอ่า เงินหมดเลยคุณขาแต่ก็จะมีคนช่วยเรื่องของการเงินนะคะ หมายความว่าอาจจะมีคนช่วยทำให้คุณได้เงินอ่าง่ายขึ้นหรือว่าเร็วขึ้นหรือว่าจะจะไม่ได้จะไม่ได้อาจจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอาจจะมีคนคอยช่วยพูดช่วยอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณได้เซ็นเอกสารสัญญาที่อยากเซ็นได้งานที่อยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะทำให้การเงินของคุณเนี่ยมันดีนะคะอ่ะต่อไปคนวัน คนวันอังคารนะต่อไป อังคารสามใบนะคะ อังคารมี อัศวินไม้เท้านะคะ เดอะมูนนะคะ แล้วก็เก้าเหรียญเออปังจะแม่จ๋านะจะยังไงก็แล้วแต่แต่เก้าเหรียญมาอย่างนี้คือว่าปังนะคะนะเออเขาก็บอกว่าวันนี้อาจมีเรื่องของการเดินทางนะคะ ออกนอกพื้นที่บ้างอะไรบ้างถ้าคุณไม่ไปอาจมีคนมาหาหรือกันมีการติดต่อสื่อสารส่งข่าวส่งข่าวกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณอาจจะมีความกังวลคิดมากเกินเบอร์ไปนะคะ มีฝันที่แม่นยำหรือว่ามีฝันที่เป็นภาพจำก็ได้นะนะคะบางคนอาจนอนไม่หลับแต่บางคนพอหลับแล้วฝันตะลุยเลยนะคะนะเรื่องการเงินดีนะคะนะหรือบริวารอาจให้โชคเรื่องการเงินค่ะนะคะขอไพ่ทักพิเศษ อ่ามี Magician อย่างนี้ทำอะไรก็สำเร็จคุณคะเดี๋ยวคุณจะพลิกสถานการณ์ได้อีกนะคะต่อไปคนวันพุธนะคะ พุธสามใบ พุธมี ราชาดาบ มี Justice ตายวันนี้ตายคนรอบข้างตาย <laughs> นะคะนะวันนี้คุณนะ burner เลยคุณนะ burner เลยนะคะนะเจ้าชะตาได้ไพ่ราชาดาบแถมยังตามมาด้วย Justice อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคุณนะ standard สูงมากเป็นศูนย์จากศูนย์ศูนย์เขาเรียกว่าอะไรเป็นศูนย์กลางของจักรวาลโลก <laughs> นะคะใครก็ต้องใครก็ต้องทำตามที่ฉันบอกเท่านั้นไม่ได้ นะคะเป๊ะเวอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขี้บ่นจู้จี้แล้วปากไม่ดีอารมณ์ก็แรงวันเนี้ยนะเพราะฉะนั้นเบาได้เบานะแม่นะนะคะนะคนรอบข้างก็ตายกันหมดนะคะเออนะคะแรงนะวันนี้คุณนะนะคะแล้วก็เรื่องการเงินดีนะคะนะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยนะคะ อ่าอาจมีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงขนส่ง transfer shipping ต่างๆนะคะ import export ระวังเรื่องของการ ลืมเข้าลืมของมันจะสูญหายนะต่อไปคนวันพฤหัสค่ะ พฤหัสสามใบนะคะ พฤหัสมีแปดดาบไอ้แปดไม้นะคะทันโทษ มีแม่นางถือถ้วยนะคะ มี Chariot วันนี้พฤหัสเหนื่อยหน่อยนะงานเยอะค่ะนะคะงานเยอะงานแยะงานเข้างานเติบโตดีนะคะงานงอกงานเงยนะ <laughs> นะคะนะแล้วเจ้าชะตาก็รู้สึกแคร์แล้วทุกอย่างก็คงจะรับผิดชอบได้ดีนะคะวันนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางแบบด่วนๆด้วยนะคะหรือบางคนเกี่ยวข้องกับเรื่องของยวดยานพาหนะนะหรือบางคนอาจจะเหนื่อยหน่อยวันนี้นะคะนะเพราะคุณเป็นแม่ทัพเลยนะนะคะก็สู้ต่อไปรับรองว่าสำเร็จแน่นอนนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าแต่ก็มีกำลังใจดีๆนะคะบริวาร support ดีนะคะแล้วก็มีเรื่องของอ่าเขาเรียกอะไรมีคนจริงใจแล้วก็ให้ให้ความรักหรือว่าให้ความชื่นชมกับเราดีนะฮะนะก็คือ แล้วก็ทำอะไรกับเด็กๆก็ดีเด็กจะให้โชคให้คุณนะคะหรือคนที่มีลักษณะคล้ายเด็กนะคะตามนั้นต่อไปคนวันศุกร์สามใบ ศุกร์สามใบนะคะศุกร์มีเจ็ด เจ็ดไม้เท้านะคะ มี The Wheel of Fortune นะคะและสุดท้ายเป็น สองเหรียญนะคะเขาบอกว่าคนวันศุกร์วันนี้เหนื่อยหน่อยนะมีเรื่องของการเดินทางนะคะมีเรื่องของการมีเรื่องของการเสี่ยงดวงโชคชะตานะว่าคนได้โชคได้ลาภแบบฟลุกๆนะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเดินทางบางคนอาจจะมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยบ้างอะไรบ้างวันนี้แต่ขอให้คุณสู้อย่างเดียวทุกอย่างใสชัยชนะนะคะขอไพ่ทักพิเศษ อ่าอย่างไรเสียนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองนะคะหรือผู้ใหญ่ให้ความเมตตาตามนั้นเลยต่อไปคนวันเสาร์นะ เสาร์สามใบจงมาแม่จ๋า อ่ะ เสาร์มาด้วยสามไม้เท้านะคะ ราชินีถ้วยนะคะ และ หกไม้เท้านะอ่าเขาบอกวันนี้นะคนวันเสาร์นะคะมี movement นะมีเรื่องของการเดินทางนะคะนะนะคะอยู่นิ่งไม่ดีนะถ้าสมมติว่ามี movement เนี่ยดีนะแล้วคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีมีความแคร์ต่อคนรอบข้างสิ่งรอบตัวนะคะนะเรื่องของการงานมีความ flexible ดีวันนี้อาจได้คนเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าอาจจะได้คนที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุปกรณ์ไม่ใช่คนได้คนมาช่วยเหลือก็ได้ได้อุปกรณ์ใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับคำชมได้รับรางวัลเออนะคะนะหรือการงานวันนี้มันอ่าเขาเรียกว่ามันเบาลงนะคะนะมันซาลงจากพายุที่โหมกระหน่ำเออก็ได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยคุณขา อ่าไพ่บอกว่าวันนี้คุณช่าง create สร้างสรรค์นะคะคิดอะไรก็ทำทีละอย่างก็แล้วกันอย่าทำทีละหลายอย่างมันเหนื่อย <laughs> แล้วมันจะสำเร็จช้านะคะตามนั้นเลยจบแล้วนะคะทั้งเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ